พวกเราส่งใจไปให้พี่น้องเราที่นี่นะฮะที่กำลังเดือดร้อนแล้วก็ผมว่าหลายคนอยู่ในภาวะที่หดหู่เศร้าใจแล้วก็สูญเสีย ไม่มีอะไรหมดตัวแต่ก็ต้องให้กำลังใจว่าดีกว่าเสียชีวิตดีกว่าบาดเจ็บนะอย่างน้อยเอาชีวิตรอดมาของที่มันไหม้ไปปัญหาใหม่ได้ไม่เป็นไร ก็เป็นห่วงเน้นเรื่องเด็กนะฮะที่ต้องดูเรื่องโรงเรียนดูเรื่องสภาพจิตใจเขาแล้วก็พรุ่งนี้ผมว่าอันดับสำคัญก็คือเรื่องห้องอาบน้ำนะซึ่งปัจจุบันยังไม่มีที่อาบน้ำอ่ะหลายคนก็ยังอยู่ชุดนักเรียนอยู่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์เยาวชนบ่อนไก่นะฮะก็เป็นจุดที่
ก็แล้วแต่นะคะ
ผู้ประสบภัยว่าไหม้เมื่อตอน บ่ายก็มาพักพิงกัน ถือว่าตอนนี้เรามีผู้ที่ประสบภัยที่ต้องมาอยู่ที่ศูนย์เนี้ย109 คน ก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มีเด็กกี่คนน่าจะเลยครับ 17 คน
ประมาณ 20 คนครับประมาณ 20 คน
เด็กประมาณ 20 คนแต่ไม่มีเด็กเล็กนะฮะก็จะเป็นเด็ก
อ่า
น่าจะเป็นเด็กระดับประถมไหมท่านผอ
ค่ะใช่
ท่านผอโอเคก็อยู่กับเรานะก็
พ อมาเลย
ทำงานหนักมาตลอดนะครับ
มายืนตรงนี้เลยพอจะได้คุยด้วยกันเผื่อ
ก็คุณผู้ชมครับ
เหนื่อยยังหมดแรง
ให้ข้อมูล
เมื่อตั้งแต่ตอนบ่ายก็ยังเห็นผอ.เขตและตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้กลับไปไหนนะครับคุณผู้ชม
ยัง ครับ ก็อยู่ตรงนี้กันนะเด็กนี่คืออายุเท่าไหร่ไม่รู้ท่านผอ
ก็ชั้นประถมนะคะท่าน
ชั้นประถมเป็นหลักนะก็
ประถมมีเด็กเล็กอยู่แค่คนหนึ่งค่ะ
มีเตรียมนมเตรียมอะไรที่จำเป็น
ขนม
นี่มีนม
ไว้ให้
แต่เราก็มีอาหารให้เรียบร้อยนะห้องน้ำพอไหม
ต้องการนมชง พอค่ะเดี๋ยวสิ่งแวดล้อมนำร
เมื่อกี้เห็นมาแล้ว เห็นมาอีกสามตู้
ถสุขามาอยู่ด้านนอกแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเป็นห้องน้ำตู้เนี่ย
ห้องอาบน้ำ
อีก6ห้องอาบน้ำไม่มีค่ะมีอยู่ข้าง
ไม่มี
มี
หลัง
พอไหมห้องอาบน้ำพอ
ห้องรวมอยู่ข้างหลัง
ค่ะเป็นห้องรวมอยู่ข้างหลัง
แล้วก็มีพวกผ้าเช็ดตัวเสื้อผ้า
ก็ในสบคเตรียมในถุงยังชีพมา
โอเคครับ แล้วก็ขาดเหลืออะไรตอนนี้มีอะไรขาดเหลือเร่งด่วนไหม ไม่มี
<laughs> ยังค่ะ
ไม่มี
อย่างว่าเตียงนอนมีพอ
ค่ะ เตียงนอนเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยมูลนิธิเขาจะเอามาให้อีกค่ะ
ครับพัดลม
แล้วมี
ก็เลยไม่
มีนะ
พัดลมมีแล้วครับปลั๊กต่อให้หมดแล้วครับ
พัดลมค่ะพัดลม
แต่ต้องระวังไฟช็อตนะไม่รู้
ก็มีของบริจาคก็ทยอยมา
พัดลมนี่ของสำนักงานเขตที่ตอนเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
โหลดป่ะ
ครับ
โอเค
เราเอาของจากตอนศูนย์พักคอยโควิดนะคะ มาใช้ได้ตรงนี้ต่อ
แต่อาจจะต้องอยู่อีกนานเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
สักกี่วันพอประเมินสัก
น่าจะอยู่อีก ประเมินสัก1 เดือน
1 เดือน
โอ้ 1 เดือนคงต้องขยับขยายบ้างเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องดูการเคหะเขามีห้องว่างให้นะ
ก
ไม่รู้จริงป่ะหรือว่ามีแค่ไหน
็ จ่าย
อะไรนะ
ต้อง5,000นะคะ
5,000ต้องเช่าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค นี้เงินที่
ขอความร่วมมือ
ช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะมี2ส่วนส่วนหนึ่งก็คือเจ้าของบ้านที่จะรับความเสียหายหรือผู้ประเมินอีกทีหนึ่ง แต่ว่าปรากฏว่าคนส่วนใหญ่กลายเป็นผู้เช่า
เป็นผู้เช่าส่วนใหญ่ครับ
ท่านผู้เช่าเนี่ยอาจจะได้ชดเชยด่วนสุดก็ 3,000 บาท
3,000 บาท
3,000 บาท
เดี๋ยวจะรีบเร่งรัดทำให้ก่อนนะเบื้องต้นนะ แล้วก็อย่างอื่นก็ต้องดู เรื่องความเป็นอยู่ก็ต้องระวังเรื่องโควิดด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าพอมันก็แออัดนิดหน่อยพยายามอยู่เป็นครอบครัวไปอ่ะ
ค่ะ ให้สวมแมสให้อะไรแบบนี้
แมส
แล้วนะ
แบบนั้น
ของทางเราเอามาแจกแล้วครับของพี่สานนท์ที่เราได้รับบริจาคจาก
อันนี้ระวังไว้ก่อนเพราะมันอยู่ใกล้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ศูนย์มาสวอปค่ะ
เมื่ออาทิตย์ก่อน
โอเค
เดี๋ยวมาสวอปให้
แล้วก็ผมว่าเป็นห่วงเรื่องเด็กนะ
ค่ะ
เรื่องโรงเรียนจะไปยังไง
ค่ะ
เรื่องการกินอยู่อะไรเนี่ยครับ
มีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนปลูกจิตอยู่5 คนค่ะ
อ๋อ
ค่ะเมื่อกี้ตรวจสอบแล้วค่ะ
ก็ใกล้ๆกัน
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวนี้
แค่นี้แล้วที่อื่นอีก10 กว่าคนนะ
เป็นทางด้านนอกยังไม่ได้เช็ครายละเอียดว่า
โอเค
โรงเรียนอะไรบ้าง
อันนี้เราไปดูหน่อยพี่น้องเขาอยู่กันดูห่างๆนะ
ครับ
ลองดูห่างว่าเขาอยู่ยังไงนะ
ก็ด้วยความเป็นห่วงผู้ประสบภัยครับก็ อาจจะไม่ถ่ายเห็นหน้าชัดๆนะครับคุณผู้ชมครับต้องขออภัยมาณที่นี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับทุกคนนะ อันนี้มาจากไหนนี่ อ๋อลุมพินีนี่มันเขตสน.ลุมพินีเหรอนี่ โอเคก็เข้าข้างหลังได้เนาะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่คน บริจาคมาเหรอ ก็อยู่แต่ดูห่างๆนะก็จะตอนนี้ให้ปิดไฟนอนละเพราะว่า ก็ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะ อันนี้ก็สงสารนะผู้ประสบภัยก็เป็น ช่วยพลิกตานะชีวิตก็เปลี่ยนได้เลยนะของที่สะสมมาทั้งชีวิตก็
หายไปกับตาครับ
หมดไปถึงแม้จะมีไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่มีค่านะแต่อย่างน้อยก็ยังปลอดภัยกันนะสรุปว่าส่งโรงพยาบาล12 คนไหม แล้วก็แต่ก็อาการไม่หนักก็จะมีพวกหายใจไม่ออกมีขาแพลงอะไรบ้าง
ไฟช็อตบ้างบางท่าน
12 คนใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
โอเค แล้วก็มีพัดลมให้ ก็คุณนอนกันสวัสดีครับพี่ บ้านไหม้ไหมเนี่ย ในสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ขออนุญาตไลฟ์สดนะ
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
มา
โอเค บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ
ข้างโรงเรียนเด็กเล็กบ่อนไก่ครับ
เหรออยู่ในเนี่ยนะพัฒนา
ครับผม
แล้วว่าตอนเกิดเหตุอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่นอนอยู่ในห้อง
อ๋ออยู่ในห้องเลย อ้าวแล้วอยู่ใกล้ต้นเพลิงไหม
ไม่ใกล้เท่าไหร่ครับเพราะต้นเพลิงมันอยู่ไกลอยู่ครับ
แล้วมันเกิดยังไงแล้วเรารู้ตัวยังไงว่าไหม้
คนเพื่อนบ้านเขาเรียก
แล้วทำไงเก็บของทันไหม
ได้มอไซค์กับตู้เย็นมอไซค์2 คันเอาออกมาแล้วก็ตู้เย็น
ตู้เย็นออกมาทันตู้เย็นแบกไงอ่ะ
ลากออกมาเลยครับอยู่คนเดียวแล้วพอดีเพื่อนเจอเพื่อนเพื่อนเลยช่วยยก
เหรอ อ๋อ ตื่นเต้นไหม
ครับผม
แล้วมันไหม้เร็วไหม
ตื่นเต้นมาก เร็วมากเลยครับ จากบ่ายโมงถึงแค่ชั่วโมงเดียวมาถึงแล้วครับ
หมดเลยห่างกันกี่หลังอ่ะ
โอ้ไม่เยอะมากครับเยอะ
โอ้นี่เด็กนี่อยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
โอ้นี่ก็เล็กนะเนี่ยอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้คือคนเดียวที่เป็นเด็กน้อยครับ
อ๋อเหรอกี่ขวบเด็กน้อยเนี่ย คุณยาย บ้านไหม้ด้วยไหมเนี่ย ขออนุญาตไลฟ์สดอยู่นะ ฮะ นมไม่เหลือ เป็นไงลูกร้องไห้ทำไม แล้วแม่เขาอยู่ไหนอ่ะ นี่แม่เหรอขาดเหลืออะไรไหมจ๊ะ ขออนุญาตไลฟ์สดอยู่นะ ขาดเหลืออะไรไหมเนี่ย บ้าอ้าวนม มียัง นี่พ่อเหรอ แล้วของขนไม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่มีเลยเหลือแค่นี้ครับ
อยู่แค่นี้นะเหลือแค่นี้นะ
แล้วมอไซค์อะครับ
มอไซค์เอาออกมาได้ทันครับ
ก็ยังมีอุปกรณ์ทำมาหากินในวันพรุ่งนี้ได้เนาะ
อยู่กัน4 คนเหรอ นะ ไม่เป็นไรนะให้กำลังใจ ยายโอเคนะนี่เด็กน้อยสุดอายุขวบกว่าใช่ไหม ฮะ
นู่น อ๋อมีน้อยกว่า
ก็จะมีแค่
โอ้
ตรงโน้นน้อยกว่า
โหนั่นเหล็กเลยอ่ะ
ครับ
ทารกเลยคุณผู้ชม
นั่นแบบ4 เดือนมั้ง ฮะ เอาท่านคุณหญิงครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพี่เพิ่งลงเครื่องเป็นยังไง
ก็
สบายดี
สบายดีครับ
เหนื่อยหน่อยสวัสดีจ้าเป็นไงบ้างมุก
ไม่สบายครับ โอเคครับดีครับ
เป็นไงคะท่านผู้ว่า
ก็แอบมาครับคุณผู้ชมมาแบบไม่ได้
หลายรายนะ
ก็ 109 คนนะ
นัดหมายนะครับ
โอ
แล้วก็มีเด็ก10
้
20 วัน20 คนครับ
กี่หลังคาเรือนนะเนี่ย
ประมาณ30ครับ
โอ้30 เลยเหรอคะ
ครับ แต่แล้วก็มันไหม้เร็วอะ
มันเกิดจากอะไรอ่ะท่านผู้ว่า
ว่าไฟช็อตมั้งเพราะว่าเห็นว่าบ้านที่ติดกันอยู่ดีมันก็พรึบแล้วก็คนแก่อยู่คนเดียว
อ๋อน่าจะไฟช็อต อ๋อแล้วคนแก่
ก็ไม่ได้ทำอะไร
ไม่เป็นไร
ก็ออกมาทันนะก็ออกมาทัน
อ๋อโชคดี
ก็ไม่มีใครเป็นอะไรก็มีบาดเจ็บแค่ 12คน
มีบาดเจ็บนิดหน่อย
ว่าส่งโรงพยาบาลกี่คนนะ
ประมาณ 8 12 คนจะมี4-5
12นะ
คนเขาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นอะไรเยอะครับ
แต่ไม่ได้มีใครหนักมากนะบ้านคนแก่ก็ไม่ได้หนักมาก
ไม่มีใครหนักมากมีมากสุดขาหักซึ่งเป็นบรรเทาจะขาพลิกขาอะไร
วิ่งรีบวิ่งออกมา
ใช่ใช่
เลยขาพลิก
มีติดเตียงอยู่4 คนเนี่ยเขาออกมาทันนะ
โอ้โหยอดเลยยอดเลย
ก็ดีฮะแต่ว่าตอนนี้มันก็คับแคบไปหน่อย
แสดงว่าเขาช่วยกันดี
ช่วย
ช่วย
เขาช่วยกันดี
กันดี
เพราะฉะนั้นมันก็ครับ
ท่านผู้ว่า คนนี้เขาจะพองไปหน่อยนะท่านผู้ว่าต้องใช้เยอะๆ
<laughs> ดีครับแข่งขันดีครับ หญิงทันเจอใช่ไหมครับ
โอ้ยผมทำงานกับคุณ
โอ้ยเคย
อ๋อครับ
หญิงมาก่อน
ทำงานกันค่ะเคยทำงานกันสมัยแรกๆเลยวันนี้เอาข้าวมาช่วยเดี๋ยวมอบให้ท่านผู้ว่า
สมัยแรกครับ ครับ อ๋อดีครับ เออครับผมเลยให้ผอเขตเลยเขาจะได้กระจาย
ขอเกียรติ ให้ท่านขอเกียรติ
ขอบคุณนะครับคุณหญิงโอ้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดีครับ แต่ก็โชคดีตรงนี้มันมีศูนย์ของกทมอยู่หลายที่
โอ้ตรงนี้ดีแต่อย่างน้อยๆก็ยังได้นอนตรงนี้นะคะ
ศูนย์สาธารณสุข
ก็ได้นอนตรงนี้ ตอนนี้คงต้องเรื่องสุขภาพจิต
ใช่ครับก็ดูแลคน
คน จะแพนิคซึมเศร้า
วันนี้ด้วยป่ะเนี่ยสวัสดีคุณหญิงยัง
ว่ายัง สวัสดีคร
อ๋อั
บสวัสดีครับลูกสวัสดีครับเชิญเลย
ขออนุญาตไม่ออกไลฟ์นะครับคุณผู้ชมก็มี
มา
หนูน้อยนะครับสูงประมาณเอวสักความสูง100เซนติเมตร
ปสี่
เดินเข้ามาขอถ่ายรูปกับอาจารย์ชัชชาติ ก็สิ่งที่สำคัญในประสบภัยก็คือกำลังใจครับ
อ่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะเรายังไงเราไม่ได้ปล่อย
ก็นอกจากให้กำลังใจผู้ประสบภัยแล้วก็ขอกำลังใจทีมงานนะครับ
โอเค
เขตที่ช่วยดูแล
อ่า
นะครับ
อันนี้บ้านไฟไหม้ด้วยไหมนะ
ก็เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน
บ้านไฟไหม้ด้วยไหม
ไม่ได้ไฟไหม้ค่ะแต่ว่ามีญาติที่โดนไหม้หมดเลยเหมือนกัน
อ๋อมาเยี่ยม อ๋อช่วยดูแลกันนะ
เอามาเยี่ยม
ก็เขาก็พักอยู่ที่บ้าน
ครับครับ
เอามาเยี่ยม เป็นกำลังใจนะเป็นกำลังใจนะสู้ๆสู้ๆนะมันเกิดเป็นเหตุที่เกิดขึ้น
ครับครับ ครับ
โดยไม่ได้คาดคิด
ขออนุญาตน้องถ่ายรูปค่ะ
ท่านผู้ว่าคะเชิญค่ะ
มาเชิญครับเชิญครับครับขอบคุณนะครับ
ลืมแสดงความยินดีท่านผู้ว่าเลย
โอ้ได้แสดงแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แสดงความยินดีมากเลยนะที่
ขอบคุณนะครับ
ลูกชายเก่งมาก
อ๋อครับยินดีครับขอบคุณครับ
ลูกชายเก่งมากลูกชายเก่งมาก
ครับมา ขอบคุณนะครับ ครับผม เดี๋ยวให้ท่านบอก
ก็นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ศูนย์เยาวชนย่านบ่อนไก่ครับ หรือที่เขาเป็นชื่อศูนย์อำนวยการการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เดือน
สำนักงานเขตปทุมวันครับ
ผมสบายมากครับ ยังไม่ทำ ที่เกียจทำอันนี้มอบไหม มอบไปก่อนนะ เดี๋ยวให้ผมขอเขต ช่วยกันนะครับ นะครับ ให้ขอเขตรับกันจะได้มอบส่งต่อเลย ช่วยกันนะขอเขตมารับหน่อย
ก็มาแบบไม่ได้นัดหมายใครนะครับก็เรียกได้ว่าก็บังเอิญได้มาเจอกับคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์นะครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับคุณหญิงครับ
แล้วก่อนหน้านี้แอดมินอยู่ศาลาพอดีครับ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร1ก็ยังไม่ได้กลับบ้านแล้วก็ได้รับหมายด่วนก็เลย รีบมาเลยทันทีครับ ก็มีผู้ประสบภัยอยู่ ประมาณ109คนนะครับแล้วก็มีถึงเข้าขั้นโรงพยาบาล12คนครับ
อยู่กทมเนี่ย
แล้วก็มีเด็กน้อยที่
เอาเสื้อมาแจก
สังเกตด้วยตาเปล่าอยู่2คนครับ
บ้านในบ้าน
มีทั้ง4 เดือนแล้วก็1ขวบครับ
มีไหมในบ้านไม่มีก็เลย โอเคครับ
ก็ขณะนี้ก็ยังไม่มีต้องขาดแคลนอะไรนะครับ
เฮ้ยดูห้องน้ำหน่อยดิ
ก็เรียกได้ว่าก็ดูแลกันอย่างเต็มที่ครับ ส่วนเรื่องผู้เช่าเราก็จะดูแลสนับสนุนในเรื่องของ
เราไปลงในห้องน้ำ
ค่าใช้จ่ายในช่วงเปิดต้น 3,000 บาทครับสำหรับผู้เช่านะครับ
ห้องน้ำจะ มีแค่ห้องเดียวเลยฮะ
เหรอ
ชายหญิงหมายถึงว่ามีชายมีหญิงเพราะว่า
ห้องอาบน้ำอ่ะ
มันมีสองแห่งกันนะท่าน
อันนี้เปิดยังเนี่ยโรงครัวเนี่ย
ว่าไม่พอ ผมว่าเดี๋ยวประสานหอเขตให้หาของการเคหะครับ
อยู่ไหนกันเนี่ยพวกเรา มาช่วยเหรอ อ๋อมาบ้านไม้ไหม เอาไม้หมดเลยแล้วทำไงเนี่ย ไม่เป็นไร พ่อแม่อยู่ไหม ที่บ้านเช่าหรือบ้านของตัวเอง
ส่วนใหญ่เช่าหมดเลยเนาะ
ไม่เป็นไรนะ เออตัวใหญ่เป็นบ้านเช่าเนาะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
นี่อยู่ไหนครับพวกเรา นี่ขาดเหลืออะไรบ้างเนี่ย นี่ของใครมาให้นี่
ก็ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีคนเอาของมาให้ข้าวปลาอาหารแห้งรวมถึงน้ำเปล่าก็ขอบคุณครับที่ทุกๆท่านร่วมแรงร่วมใจกัน
กินยากไม่ทำได้
ช่วยเหลือกัน นะครับ
อ๋อข้าวไม่ได้ อันนี้ติดกับศูนย์สาธารณสุขเลยเนี่ย นี่ศูนย์สาธารณสุขป่ะ นี่ศูนย์ นี่ห้องหญิงห้องชาย
ครับผมแล้วก็จะเป็นครอบครัวโซน
โอเคก็ยังดีมีห้องอาบน้ำไหม
ห้องอาบน้ำ
ผมเข้าก่อนนะ
ก็ภายในไม่มีห้องอาบน้ำนะครับคุณผู้ชม ก็ใช้เป็นสายยางอาบน้ำกันไปในช่วงนี้ก็ เอาตัวรอดในวันนี้กันไปก่อนนะครับคุณผู้ชม
เรามาสรุปที่อาจารย์ได้สั่งการไว้เนาะระหว่างที่อาจารย์ห้องน้ำนะครับก็คือ1อาจารย์ให้ดูแลเรื่องที่กินที่อยู่ที่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ ใช้ศูนย์ที่นี่เนี่ยดูแลได้แล้วนะครับ100 กว่าชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ ปัญหาคือต้องอยู่เกือบเดือนหนึ่งก็เลยกำลังประสานหาที่อยู่การเคหะหรือที่รอบๆแถวนี้เพื่อขยับขยายได้นะครับอาหารการกินก็มีการบริจาคเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องเงินชดเชยก็ดูแลอยู่อาจารย์ก็ดูแลอยู่
คือเป็นห่วงเด็กด้วยแหละนะถ้าผมว่ามัน ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตในช่วงเวลาพลิกตาจริงนะความแล้วก็ความทุกข์บางทีมันก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ก็ช่วยกันครับเราช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนะครับ ก็ระวังทุกคนนะผมว่าเหตุการณ์พวกนี้มันก็เกิดได้กับทุกคนก็ต้องระวังตัวกันด้วยในช่วงนี้นะครับนี่ก็เดี๋ยวคงมีถังน้ำมาเพิ่ม ผมว่าก็คงต้องดูเรื่องอาบน้ำอ่ะที่อาบน้ำนะที่อาบน้ำอยู่ไหนตอนนี้ ไม่มีเลยแล้วอาบที่ไหนกันนะ
คือที่ดูเบื้องต้นนะครับเมื่อตอนเย็นเนี่ยครับสำหรับพวกผู้ชายอ่ะเขาจะไม่มีถังครับจะอาบข้างด้านนอกส่วนผู้หญิงจะอาบข้างในห้องน้ำครับ
อาบน้ำกัน โอเคอ่ะต้องเตรียมหน่อยถ้าผมว่ารีบทำตรงนี้จะทำไง จริงห้องน้ำห้องอาบน้ำเคลื่อนที่เราไม่ค่อยมีนะ อาจจะต้องสั่งต่อหน่อยเว้ยกทมเฮ้ยเอ๊ะลองดูดิ เนาะห้องอาบน้ำเคลื่อนที่
เอาเป็นรถ อาบน้ำเพิ่มเติมจากรถสุขา
ก็ มากับพี่เอพี่มุกนะครับก็เลขา
ท่านหญิงสุดารัตน์ก็กรุณามานะครับก็ดีครับไม่ได้เจอท่านนานแล้ว
ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำเฉยๆแต่ปัญหาคือต้อง
แล้วก็ยังมีพี่รองสารนนท์แอบมาก่อนนะครับ
มันคงยากนะที่จะหลับ มันคงจะยากที่จะหลับที่นี่
ใช่เพราะว่าผมคุยตะกี้ครับอาจารย์เขาบอกว่ากินข้าวยังไม่ลงเลย
ใช่ถ้าใครจะกินลง
กินได้แต่น้ำเพราะว่าอากาศมันร้อนมาก
ครับเนี่ยกันนะพัดลม
นะครับ
เด็กก็เยอะนะ
แล้วไม่มีแต่ของแบบนี้แล้วใครจะทำครัว
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง โอเคไหมพวกเรา ใจเย็นนะสู้ๆเด็กน้อยเป็นไงบ้างฮะ สวัสดีครับ สู้ๆนะ เดี๋ยวดูแลให้นะครับ ไม่เป็นไรนะพวกเรา
อันนี้ของใครมาต้องมาตัน
สู้ๆนะ ไม่เป็นไร เอาชีวิตเหลือไว้ก่อน ชีวิตเหลือไว้ก่อน ได้อาบน้ำกันไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องหาโทษทีพี่ ไม่สบายป่ะเนี่ยคนเนี้ยไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งไม่ทิ้งนะ ยังไม่ได้อาบน้ำกันเลยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้หาที่อาบน้ำให้ แล้วเด็กน้อยเป็นไงเนี่ยยังไม่ได้ไปชุดนักเรียนเลย มีเด็กยังอยู่ชุดนักเรียนเลยนะ ครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วก็ แต่ก็อยากให้ทุกๆท่าน ระวังแล้วก็
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ดูแลตัวเองกันด้วยครับคุณผู้ชมด้วยความรักและเป็นห่วง
แล้วคนนี้เป็นไรไม่สบายป่ะคนนี้ ต้องไปหาหมอไหม เฮ้ยเอ๊ะตอนนี้หมอดูยัง
ก็ขออนุญาตแผ่นกล้องต่ำสักนิดนึงครับคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าตอนนี้มีแค่ที่เดียวเดี๋ยวเราทำครัวกลางเพราะส่วนใหญ่คนบริจาค
คนนี้ญาติใครคนนี้ญาติ มีหมอมาดูยัง ไม่ได้เป็นโควิดนะหรือว่า เช็คแล้วใช่ไหม คือต้องดูด้วยไงคือเราก็กลัวถ้าเกิดมีคนเป็นโควิดมันจะยิ่งแพร่เพราะว่าคนมาอยู่ใกล้กันครับเจครับมาให้กำลังใจนะ เหนื่อยไหมเนี่ย ครับผม เด็กนะผมว่าถ้าเกิดมีของเล่นเล็กน้อยมาให้เด็กได้ก็ดีเหมือนนะ
ครับ
ตุ๊กตาอะไรเงี้ยให้เด็กเขาแบบ
เพราะอย่างน้อยมันก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปสำหรับเด็กน้อยในช่วงเวลาที่เกิดปัญหา
และหลายคนยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
ใช่ครับ ก็ในขณะนี้ก็ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับของบริจาคต้องขอบคุณทุกๆท่าน จริงๆครับ
กำลังเตรียมครัวกลางเพิ่มเพราะว่าตอนนี้มีคนบริจาคให้อาหารแห้งเยอะแต่ที่ทำครัวมันไม่มีเยอะ
ผมว่าห้องอาบน้ำนะ
นะครับ
ที่อาบน้ำนะทำไงดีกั้นได้ไหมหรือไง คือเหมือนกับไม่มีใครอยากได้อาบน้ำอ่ะ
ก็
ฝาก
รถน้ำรถสุขามาแล้วจอด
รถน้ำกำลัง กลับ
โอเค
อยู่รอเข้ามา
มาแล้วครับ
ครับ
รอเข้ามา
โอเคงั้นฝากดูหน่อย เขาทำได้นะที่อาบน้ำให้เขาแบบอาบให้สบายสบายหน่อย
เขามีถังน้ำ
ถ้าอาจจะกั้นหน่อยมั้งแล้วก็มีที่มาดีจ้า
ที่บางส่วนก็ไปอาบ
ก็
อยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ได้นะ
ส่งกำลังใจมานะครับคุณผู้ชม
ช่วยดูแลกันหน่อยนะ
แล้วก็เห็นสำนักข่าวมาแล้วก็เรียกได้ว่าตามมาทันควันเลยครับ เร็วครับช่องวัน
เดี๋ยวเช้าจะมีรถทัวร์มาครับ อ๋อโอเค เช้าประมาณ6 โมงเช้า ได้รถ
อาจารย์ครับขอภาพนี้นะครับ
ได้
ได้เรามาแล้ว
ขออนุญาตนะครับอาจารย์
ครับ
ห้องอาบน้ำที่ใช้ในงานวันอาบน้ำ
มีมาแล้วนะไม่เอานะของครัวกลางไม่จะเยอะ
ที่ไหนเนี่ย
มันมาคันหนึ่งนี่แหละครับเดี๋ยวดู
ไปใช่ไหม
พี่สาครับ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวโทรประสานดี
โอเค
ห้องอาบน้ำวันอาบน้ำโลกของมูลนิธิกระจกเงาเอามาใช้ได้ไหมครับ
กว่าครับ ถ้ามันไม่พอครับ
ได้
เราต้องลองประสานดูเขาเป็นเอกชนนะครับ
อ๋อ ก็เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรอ๋อเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปดูเขาหน่อย
เพราะนั้นเขา ก็ทำเป็นทั้งซักผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวลองประสานดู
ก็คุณผู้ชมครับก็ได้บอกพี่สานนท์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณทุกความเห็นครับที่คอมเมนต์กันเข้ามา
นี่ไงโอ้
ถ่ายรูปปกครอง ปกครองผู้ช่วยทีมงานปกครอง
ครับปกครองผมก็ไม่ได้
มาถ่ายแล้วกันนั่นแหละ
ก็เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรา
หมูมาดูทีมงานของเธอของเตยหน่อย
อ่ะ
ไปดูกัน
นี่คือทีมงานคลองเตยเรียกได้ว่าอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วคุณผู้ชม ผมแอบกลับมาก็ยังเห็นเขายืนอยู่ตรงนี้ที่เดิม
ไม่ยอมไปไหน
นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆที่ช่วยกันไม่ทอดทิ้งกันครับ แล้วก็ดูแลอย่างจริงใจแอดมินแอบมาดูคนเดียวเงียบๆแล้วครับก่อนหน้าที่อาจารย์จะมา ก็ confirm ได้ครับ นี่คือ
เป็นอาหาร
อาหารสด
เรื่องอาหารเป็นอาหารที่ปรุงแล้วก็ดีนะไม่ต้องทำ
ใช่
ตอนนี้ครัวยังไม่มี แต่เดี๋ยวคอยดูทีว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ เชิญเลยครับมา แต่ เป็นไงวะแต่
เอาละครับคุณผู้ชมก็พอประมาณแล้วเนาะในวันนี้
โอเคครับเดี๋ยวเราก็อยู่กันนะแต่ว่า
ใช่
ก็สรุปว่าก็เดี๋ยวดูแลพี่น้องประชาชนให้นะครับแล้ว ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงสรุปบทเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ต้องดูแลพี่น้องทั้ง100 กว่าคนเนี่ยให้ดีโดยเฉพาะเด็กนะมีเด็กเล็ก 4-5 เดือนด้วยนะครับ ส่วนว่าความช่วยเหลือคงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวเพิ่งส่งอะไรมาผมว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป นะก็เดี๋ยวทางนี้เราดูแลให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่กังวลนี่คือเรื่องการอยู่อาศัยระยะยาวเพราะว่า100 กว่าคนตรงนี้มันแออัดแล้วผมว่าคงต้องอยู่อีกนานเลยอ่ะ ผมอาจจะต้องเป็นห้องเช่าอาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่เลยเพราะว่าโอกาสจะสร้างใหม่ตรงนี้ไม่ใช่ง่ายแล้ว นะครับก็คงต้องหาที่อยู่ระยะยาวจะเอายังไง ความช่วยเหลือในระยะสั้นเด็ก ผู้ใหญ่ที่อยู่อาศัยเดี๋ยวคงต้องรีบขยับขยาย เงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับเพราะว่าทุกคนก็ทรัพย์สินไม่มีเหลือแล้ว มีบางคนอาจจะเอาของมาได้บ้างที่อยู่ไกลจากต้นเพลิงเนี่ยที่อยู่ใกล้ต้นเพลิงนี่คงไม่ได้อะไรเลย นะครับแล้วก็โดยเฉพาะเด็กที่ต้องไปเรียนหนังสือนะอุปกรณ์ต่างๆ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ได้อยู่โรงเรียนกทมครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราคงน่าจะดูแลได้ แล้วก็ดูเรื่องมาตรการเรื่องโควิดเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมาสวอปทุกคนอีกทีนึง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดเป็นคลัสเตอร์บริเวณนี้ว่าอยู่ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าสภาพตรงนี้คงนอนไม่มีใครนอนหลับนะ
ครับ
ครับเขาก็บอกว่าอย่าทิ้งเราเขาก็ตะโกนบอกผู้ว่าอย่าทิ้งผู้อย่าทิ้ง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วพวกเราเองก็ ผมไม่มีอะไรแต่ว่าขอให้คิดถึงเพื่อนร่วม เมืองนะที่อยู่ในภาวะลำบากในคืนนี้นะครับโดยเฉพาะเด็กทั้งหลายผมว่าเราก็ส่งใจมาเป็นกำลังใจ ให้เพื่อนๆเรานะครับแล้วก็เป็นเหตุที่ไม่คาดคิด แค่คิดถึงเขาผมว่าก็ดีแล้วล่ะผมว่าเขาก็ได้กำลังใจจากเรานะแล้วเดี๋ยวทางนี้ผมดูแลให้เองครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราทางเรารับผิดชอบดูแลเต็มที่นะก็ เราก็พักผ่อนนะครับดึกแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็ตื่นมาสู้ชีวิตผมว่าเรายังมีโชคดีกับอีกหลายๆคนนะที่อยู่ที่นี่ที่ประสบปัญหาต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะช่วยประคับประคองแล้วก็ฝ่าฟันตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้เองไม่ต้องห่วง
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรเดี๋ยวบอกพวกเราอีกทีนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรยังไม่ต้องส่งอะไรมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป
ครับผม ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพอเยอะแล้วมันก็ล้นมาเปล่าแล้วจะมีปัญหาเรื่องบริหารจัดการก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่าเดี๋ยวเราดูแลทางนี้เองครับ
ครับ
โอเคนะพวกเรามีอะไรแนะนำก็บอกนะครับ
ก็ขอบคุณทุกความร่วมมือนะ ครับ
นะ โอเคครับเมื่อกี้ไปประชุมกับสมาคมสถาปนิกสยามมา
แล้ว เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
จำได้ไหมที่เราไปเจอเขาที่วิ่งไงก็เรียบร้อยแล้วเขาก็ดีแต่เขาประชุมถึงดึกไง 2 ทุ่มกว่าก็เพิ่งประชุมเสร็จตอน 3 ทุ่มก็เลยมาที่นี่ก็ดีก็ตอนนี้สยามก็มีความกระตือรือร้นในการอยากทำเมืองให้ดีขึ้นด้วยก็มีคุยหลายประเด็นเดี๋ยวเราไปทำต่อแต่ไม่ได้ไลฟ์ตรงนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องเขาประชุมกลุ่มย่อยนะครับ
อาจารย์ทานข้าวหรือยังครับ
กินละเมื่อกี้พอดีเอ๊ะเห็นเปล่า
ตัดผมใหม่นะครับคุณผู้ชมก็
ตัดผมด้วยเพราะมีคนบอกผมยาวก็เผอิญแวบไปหนึ่งไปตัดผมแล้วก็หาข้าวกิน แล้วก็ไปประชุมครับ
ขอบคุณทุกความร่วมมือครับวันนี้แล้วก็
โอเคนะครับพวกเราส่งใจไปให้พี่น้องเราที่นี่นะฮะที่กำลังเดือดร้อนแล้วก็ผมว่าหลายคนอยู่ในภาวะที่หดหู่เศร้าใจแล้วก็สูญเสีย ไม่มีอะไรหมดตัวแต่ก็ต้องให้กำลังใจว่าดีกว่าเสียชีวิตดีกว่าบาดเจ็บนะอย่างน้อยเอาชีวิตรอดมาของที่มันไหม้ไปมันหาใหม่ได้ไม่เป็นไร ก็เป็นห่วงเน้นเรื่องเด็กนะฮะที่ต้องดูเรื่องโรงเรียนดูเรื่องสภาพจิตใจเขาแล้วก็พรุ่งนี้ผมว่าอันดับสำคัญก็คือเรื่องห้องอาบน้ำนะซึ่งปัจจุบันยังไม่มีที่อาบน้ำอ่ะหลายคนก็ยังอยู่ชุดนักเรียนอยู่ครับ
คืนนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวชัชชาติดูแลครับคุณผู้ชม
โอเคครับ ครับนะครับ
แล้วก็มีทีมงานหลากหลายคนที่พร้อมดูแลไปพร้อมกัน
มากันครับคุณหญิงสุดารัตน์ก็มานะ
นะครับไม่ต้องห่วง
หลายท่านที่คิดถึงพี่น้องประชาชนก็มาก็ร่วมใจกันไม่มีครับไม่มีแบ่งฝ่ายอะไรทุกคนรวมเป็นหนึ่งเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาครับ
ครับและนี่คือ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตลาพวกเราก่อนครับกลับพักผ่อนนะ
พักผ่อนกันครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
คืนนี้ขออนุญาตราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ